นี่ครับน้ำกำลังไหลๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมครับ เตอร์นิวโกเทลครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าท่อนะครับ งัดไปด้วยสาย พี อี สอง โคนอสผัด เต็มคำเลยครับ คันที่ใช้นี่ก็จะเป็นขาย คันที่ ได้มาใหม่นะครับอันนี้เนเมซิสนะครับ เนเมซิสพัดนะครับสาย พี อี สอง โคนอสพัดเหยื่อ Hunter New Gotel ครับ เต็มคำนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าท่อนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับปลาช่อนข้างทางครับ สุดยอดครับ เนี่ยน้ำกำลังไหลๆครับ น้ำกำลังไหล ตรงนี้จะเป็นหน้าท่อมีไอ้โง่ด้วยครับ แต่เราตีก่อนครับสุดยอดครับ